สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
หลังจากผ่านค่ำคืนนั้นมาเช้าที่สดใสนี้นายทิพย์ก็ กำลังงงอยู่ มีคนถือเหรียญตามอบเหรียญเกียรติยศให้นายทิพย์ ดูเหมือนว่าเขาจะสร้างคุณงามความดี แล้วก็มีชายที่ดูเหมือนจะเป็นผู้บัญชาการได้ติดเหรียญกล้าหาญให้กับเขา เพราะว่าคืนที่ผ่านมานั้น เขา สร้างความวุ่นวายให้กับศัตรู ทำให้เผาป่าได้อย่างราบรื่น แล้วผู้บัญชาการก็กล่าวนี่ต้องเป็นคนแบบนี้เอาเขาเป็นเยี่ยงอย่างซะ นี่แหละคือคนที่ชาติต้องการ โดยที่นายทิพย์ก็งงๆ แล้วดูเหมือนว่าเขาจะได้เลื่อนยศ ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชา หลักสิบ ก็ได้คาถามา จากวงออเคสตรา พร้อมธงของหน่วย ทีมของเขา ได้รับมา เป็นรางวัล และเขาก็ได้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยแถมถือกระทาบัญชาการของเขาไว้ด้วย ถึงแม้ลูกทีมของเขาจะสงสัยในความสามารถของเขาซุบซิบกัน จะรอดไหมเนี่ย แต่ว่า สุดท้ายแล้วเขาก็ได้กลายเป็นผู้บัญชาการ หน่วย10ผู้บัญชาการหลักสิบครับ มันก็เป็นหน่วยย่อยๆนั่นแหละเขาได้เลื่อนขั้นมาเป็นเหมือนจ่าสิบเอก เป็นจ่าหลักสิบ กับลูกน้อง10คน แล้วเขาก็ต้องนำขบวนกองทัพหลักสิบของเขาไป พร้อมธงกับกระทาบัญชาการของเขา แล้วกองทัพก็เดิน มันเหมือนเป็นหน่วยมากกว่าทีมเรียกว่าอะไรดี ก็ ดูเหมือนว่านายทิพย์จะได้เลื่อนขั้น คาถาบัญชาการมันเป็นคาถาที่เอาไว้ สั่งการกองทัพ ซึ่งมันก็ส่งให้กับผู้บัญชาการ แล้วผู้บัญชาการก็จะใช้มัน ผู้บัญชาการนั้นจะมีตั้งแต่ระดับสูงสุดรองลงมาเรื่อยๆสูงสุดนั้นเขาจะบัญชาทั้งกองทัพสั่งนั่นสั่งนี่ด้วยการสะโบกไม้ไปมา แล้วพอเขาโบกไม้โบกไม้ไปมาเพื่อวางกลยุทธ์ ใช้กลยุทธ์ด้วยการโบกไม้สั่งการ กองทัพ แล้วก็จะมีอัศวินผู้สื่อสารหัวแดง ขนนกแดง เขาจะรับคำสั่ง แล้วเขาก็จะวิ่งเข้าไปในกองทัพไปสั่งการกองทัพย่อยๆอีกทีหนึ่ง บ้างก็ใช้กองแทน แต่ส่วนมากแล้วเขาจะสั่งการด้วยอัศวินเนี่ยแหละ เพราะว่ามันสื่อสารเข้าใจ ว่าลาตีกองแล้ว เดี๋ยวมันชุลมุนฟังกันไม่รู้เรื่อง